สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dizzy Game นะคะ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft แข่งสร้างสถานีตำรวจเอ้ยหนู
It's terrifying.
อยากไม่ได้
เอ็งว่าเองสถานีตำรวจเองจะเฟี้ยวขนาดไหนวะวัน
หนูว่าต้องสวยแน่นอน
สวยขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ยไป อยากรู้แล้วดิของไอ้ไปไอ้ของเองสวยจะสวยขนาดไหนวะจะเจอของพิทัศน์เนี่ย
ดาบพิทักษ์จะอยู่มาทายใต้มือของหนูเลยอะ
ขนาดนั้นเลย
เออ
โอ้ มันต้องสวยขนาดนั้นเลยหรือวะ ไหนอยากลองสักหน่อยได้ไหมแขกมา
แต่หนูก็ไม่ได้สวยมากหรอกนะ ก็จริงหนูกะเอาให้แค่แบบ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์อะ
เฮ้ยอ่อนให้พิทัศน์ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เอาจริงแค่นั้นเอง
โอ้ยโอ้ยใจ อีบ้าตาย ไม่ได้ออนเว้ย เขาเรียกว่า จะทำ จะทำให้มันไม่ค่อยสวยศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ
เฮ้ย
อ่อนให้อ่อนให้
เองอ่อนให้พิทัศน์ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เอาจริงแค่ศูนย์จุดอะไรนะ
ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดศูนย์
เออ
โอ้ยเอ็งโหดเกินไปเปล่า มอนถ้าพิทัศน์ขนาดนั้นเลยถ้าพิทัศน์ชนะเองจะทำไงเนี่ย ขายขี้หน้านะอุตส่าห์แบบตัวเองจะอ่อนคอให้
ก็ไม่ได้ชนะ ก็ไม่เป็นไรไงพี่ทาก็ไปซื้อขนมให้หนูต่อไง
เกี่ยวอะไรวะ
<laughs>
เฮ้ยคนชนะซื้อขนมให้เฮ้ยแปลกเว้ย
ใช่ คนชนะต้องซื้อขนมให้ คนที่แพ้นะ
ไปทำทุเรศทุเรศดีกว่าอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะไปจะได้แพ้จะได้ซื้อขนมให้เอง
แต่พี่ทาก็ยังซื้อขนมให้หนู
อะไรวะ ไม่เห็นแฟร์อะไรเลยเออ จะแพ้จะชนะก็ซื้อขนมให้เองอยู่ดี
อยากกินอ่ะ ช่วยไม่ได้ ทำไมอยากกิน เอ๊ะเดี๋ยวหนูต้องไปดูที่อาสาบอกก่อน
เวรกรรม
เวรกรรมมา
โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ
เวรกรรม ตามสนอง หนูทำผิดอ่ะ
นี่
ก็เนี่ยเนาะเวรกรรมตามสนอง หนูจะไม่อ่อนเหรอ ไม่อ่อนแล้วกัน
เรียบร้อยวางไม่ตรง
หนูก็วางไม่ตรงกันแล้วหนูก็เผลอถูไปแล้วด้วย แล้วหนูก็ถูไปแล้วด้วย
ช่างมัน
ใช่ช่างมัน
ชึบนี่ บอกเลยวัน ผมไม่ใช่ละสวยไปสวยแบบสวยมากเลยแหละ
เออหนูวางไม่ตรงอีกแล้ว ใครมันจะมี
มันจะมีสถานีตำรวจอะไรมันจะ สวยเท่าของพิทักษ์วะวัน
อืม
ขนาดเองยังแพ้พิทักษ์เลย
หนึ่งสองสาม แสดงว่าอันนี้หนูเอามายืดเกินไป ยังวะ
อะไรวะ
ยัง ยังยัง หนูก็ตรงแล้วนี่แล้วหนูจะเพิ่มเพิ่มมาทำไมเออ เออ งงนี่
นี่ อย่างงี้ ยังไงดีวะ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ
เรียบร้อยครั้งที่แล้วหนูยัง
อะไร
ฮะ
เสร็จละ
เรียบร้อยหมายถึงโค้ง
อ๋อ
โครงสร้างหนูเรียบร้อยแล้ว
ตกใจบอกว่าเรียบร้อยว่างั้น เอ้ยอะไรวะสร้างหน่อยเดียวเอง
ไม่ได้หน่อยเดียวเว้ย
พี่ยังสร้างได้หน่อยเดียวเองบอกเองเรียบร้อยแล้ววะ
เดี๋ยวหนูต้องดู หนูจะลองมาเทียบดูว่าอันไหนจะสวยกว่าระหว่างบล็อกคอนกรีตอันนี้แล้วก็ ระหว่างบล็อกอันนี้ โอ้
เองเองมาเทียบไปถ้าก็ไม่เห็นหรอกว่าอันไหนสวยว่าสวย
ทุยเลย โอเคหนูได้แล้วพี่ทัศน์อันที่สวยกับไม่สวยอะ
เออเอาเต็มที่เลย เงียบชึบชึบชึบเงียบ
จะบอกว่า หนูต้องสวยแน่นอนเพราะว่าหนูเห็นของตัวเองแล้วมันปลื้มอ่ะ
เฮ้ยมันปลื้มขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เองมั่นใจขนาดนั้นเลย
อืม
แพ้มาร้องไห้แบบนี้ไม่เอานะ
ไม่ทัศน์อ่ะหนูรู้สึกว่าหนูสร้างยาวเกินไปว่ะ
หืม
จริง หนูรู้สึกอย่างเงี้ย
พี่รู้สึกว่าพี่ทัศน์สร้างเล็กเกินไป
จริงเหรอ
เออ
หนูว่าตัวเองสร้างยาวเกินไป
ช่างมันพี่ทัศน์เพิ่มขนาดได้
เดี๋ยว
ชึบ เอาละกระตุก
นนไปทำไมกันตึกอ่ะ
ชึบ ไม่รู้สิก็โทรศัพท์มันกากอะเออ กากขนาดไหนก็ยังเอามาถ่ายคลิปให้คนดูดูอะเออดูแล้วกัน
อืมดูให้หน่อยเนาะ
ดูอะไรให้หน่อย
ดูคลิปเราหน่อยนะ
อ๋อตกใจนึกว่าอะไรดูให้หน่อยว่างั้น
เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องส่งสองบล็อกอ่ะ นี่เป็นไงเทพ
เชฟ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  เชฟเชฟ
แถมหนูใช้ประตูเหล็กด้วย
ฮะ
ฮะ
อะไร
ย้อนคลิปดูเอง
F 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 เอ้ยของเองมันจะสวยขนาดไหนวะวันฮะถามจริงดิ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องสวยมากๆแน่นอน
เฮ้ยสวยมากๆเลยเหรอ
เพรา ว่าเห็นมัวเห็นมัวมันมันอยากเข้าคุกเลยอ่ะ
โห
สวยขนาดนั้นอ่ะ
มันต้องขนาดไหนวะเห็นแล้วอยากเข้าคุก
เออ มัวมันอยู่ใกล้หนูตลอดเลยเนี่ย มัวมันอยากเข้าคุกอ่ะเดี๋ยวยิงก็เลย
นะคนดูไปเดี๋ยวเราเร่งความเร็วเลยดีกว่าไปคนดูไป
จะรู้ใช่ไหมแต่บอกเลยของฉันใหญ่ความใหญ่ ไม่มีใครพิมพ์อะไรเลย เออขี้เกียจลงคลิปสั้นอ่ะ มันเปลืองพื้นที่มันคลิปเดี๋ยวคนดูค่อยมาดูคลิปมันหาคลิปไม่ค่อยเจอเกะกะ เอาคลิปยาวนี่แหละ ตอนนี้มันไม่มีคลิปโปรโมทแต่มันก็จะแบบว่าเลื่อนหาคลิปเราได้ง่ายไง อืม แล้วคลิปสั้นหรืออะไร อ่าไม่ติดตามเราด้วยไม่ใช่ไงไม่ติดตามไว้ ไม่งั้นก็ต้องเจอดิ ใช่ไหมว่า มาสองตัวเลยด้วย มาสองตัวเลยเนี่ย จะเสร็จแล้วข้างในแล้วเนี่ยเดี๋ยววางหลังคา เนี่ยทำข้างใน วางเป็นโครงเลย แล้วแต่ใครคิดใครคิดยังไงคิดยังไงทำงานเอง กลับมาเหมือนเดิมละ กระตุก แต่ สวยมาก อือฮึ ใช่ จะรู้แล้วประตูเปิดเองอัตโนมัติ ไม่ใช่เทคอะไม่เทคนะ อะไร บอกรถเรา ก็บอกนั่งไงตากแดดอะ ฮะ เอ๊ะอัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ อัดคลิปเสร็จแล้วก็ไปแล้วเนี่ย อะไร หลังคาเนี่ยตั้งสองชั้นอะ นี่ อะไร ไม่ได้ไม่ต้องปักท็อตไงจะได้แบบว่าสว่างสว่างแต่ไม่ต้องปักท็อตเพราะว่ามันจะทุเรศเอาไปอยู่บนหลังคาแทน บอกเลยมีตรงไหนไม่มืดให้มันรู้ไปถ้ามีตรงไหนไม่สว่าง เพราะมันจะใส่ทุกที่เลย
ได้แค่สามคนดูก็
อ่ะคุณดูมานี่ไหมอ่ะ โอ้โหเข้ามาทีแบบโอ้โหเร่งทีแบบเกือบเสร็จเลยนะคนดูเนาะ มาเนี่ยไปแล้วก็ใส่ประตู
ของหนูยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
เดี๋ยวเกือบก็จะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าเรือทำอะไรหลังคาเหรอ
หลังคาเสร็จหมดแล้ว
แล้วเรือทำอะไร
ฮะ
ตกแต่งเหรอ
เหลือแค่ไอ้นี่
อะไร
แป๊บนึง
คืออะไร
คือ
ชื่อ
ทำ ตรงที่คุก
อ๋อเรือทำที่คุกเหรอ
ใช่
อืมหนูก็เห็นชื่อพี่ทันเดินไปมาอยู่อย่างนั้น
ก็ไปทักก็จะเสร็จแล้วไงไปทักก็เลยเดินไปเดินมาแบบสบายๆอ่ะเออ ก็จะก็จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วเออ
คุณทำอะไรให้ให้ผมดูที
เขาไม่ให้ดูเลยเขาเรียกว่าอวดเว้ย
เดี๋ยวผมขอเล่าตามคุณแล้วกันนะ
ฮึเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> แกล้งซะหน่อย
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ
เก่งซะหน่อย ถ้าพี่ทัศน์เอามอดไอ้นั่นผู้หญิงมาก็ดีนะเนี่ย
จะขี้เกียจใส่
อืม
ง่ายๆเลย
เอาซอมบี้
ง่ายๆเลยว่าขี้เกียจ
ใช่ พี่ทัศน์มันขี้เกียจ
ใช่ไม่ได้ขี้เกียจก็เลยไม่เอามา
ไม่รู้เพื่อ คืออะไรก็ไม่รู้
กรงมันอยู่ไหนวะกรง
โกงเอาพี่ทัศน์ก็ลืมโกงไปอีก โหหนูเห็นประจำเลยโกงนะ เห็นประจำจน
อ๋อเจอแล้ว
จนจนจำได้แล้วอ่ะเออ
เจอแล้วเจอแล้วไม่ต้องพูด เจอแล้วไม่ต้องพูด
หาโกงแค่นี้ก็หาไม่เจอเนาะทุกคนเนาะ ใครๆก็เห็นแล้วเนาะเออเนาะเนาะเนาะ
เฟี้ยวป่าวะไม่เฟี้ยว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 
เป็นอะไรของพี่ทัศน์เหรอฮะ
เชิบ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  นี่ ตัวนี้เอาไว้ให้อาหารโอเค
อ๋อหาไปตรงพื้น
ของพี่แท้มันจะดูดีหน่อยไงก็เลยแบบให้อาหารแบบดีๆ อืมปึ๊บแล้วก็เตียงนอน
ข้อหนู
เตียงนอนมันแบบว่าอยู่ตรงนี้ก็จะสกปรกหน่อยไงเพราะว่าโจไอ้พวกเมียนนักโทษอะเนาะ
อืม
นอนกันหลายคนแล้วไง
สีอะไรล่ะ
สีเทา
สีน้ำตาลไปเลยดีเปื้อน จะได้ดูไม่สะอาด
ชึบนี่
ตอนนี้หนูกำลังอยู่ช่วงปูพื้น
แล้วก็ทำ นักโทษอะพี่ทำอันนึงอะอยู่ได้สองคน
จริงเหรอ
อ่ะ
สองเตียงเหรอ
ใช่
มากอดกันไว้ซะ
ชึบนี่โอ้โห
หนูเอา เอ บี ซี มาใส่ดีกว่า ไม่เอา B ได้เอา เอ บี ซี
บอกเลยว่าสวย
สวย
สวยสุด
สวยงั้นเหรอ
ๆใช่สวยสุด
สุดสุด สุดสุดอะไรล่ะ
ๆชึบนี่
ไอ้ลง ไอ้นั่นลงสถานีตำรวจของหนูอ่ะ มันจะพูดมันจะพูดกลายเป็นกลายเป็นนั่นแหละ
ทำไม
มันจะพูดว่านั่นแหละ
โรงพยาบาล
เออ มันจะพูดทำไม
ชึบนี่โอ้โห เสร็จไปหนึ่ง
เรียบร้อยข้างบนเสร็จแล้วหลังคาไม่ใช่หลังคา
ตรงนี้อ่ะเฮ้ยวางเตียงทำทำอะไรเนี่ย เก้าอี้ตรงนี้นี่เยี่ยมเยี่ยมเอาไว้ให้แบบมานั่งคุยกับลูก แปลว่าใครติดคุกแก เป็นไงฮะโอ้โหเสียวจ้าอันนี้ใส่อะไรดีวะ
พูดกับญาติกับตายแล้วก็แล้วก็ตายไป แล้วก็จะโดนประหารก็ตาย
หืม นี่ไงเสร็จแล้ว ไอ้ไปเอาโทษมาใส่สักหน่อยดีกว่าวะ
เอาตัวอะไรมาใส่ไม่รู้
ไม่รู้สิ
หนูว่า เอ บี ซี แน่นอน อย่าเล่าเลียนแบบกันนะ
ชึบ
หนูว่าพี่ทักไม่ก็เอา เอ บี ซี แล้วไม่ก็เอานั่นอ่ะ
อ๋อไม่ได้ปรับมีซอมบี้นี่หว่าเพชรปรับมีซอมบี้ก่อนแป๊บ
ลืมอีกเนาะ
จึ๊บ นี่ นี่ไงโอ้โหโอเคแหละการเป็นนักโทษก็สมบูรณ์แบบ เรียบร้อยสถานีตำรวจพิทักษ์
ยังไม่ เหมือนเดิมทุกคน
ไปงั้นเดี๋ยวคนดูคนดูไปเดี๋ยวผมตกแต่งอะไรอีกเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตัดไปตอนที่น้องผมเสร็จเลยไปคนมาคนดูมานี่โอ้โห ดูที่เนี่ยโอ้โห กว่าจะสร้างเสร็จต้องวัดว่าอีกโคตรลาโคตรลาโคตรนานเลยไปดูฝั่งดูของของใครก่อน
เขาไม่ช้านะ
ทัดไงนี่อย่างแรกก็แบบว่า มีแบบว่ามีไอ้นี่ออกมายันยืดออกมาแบบมีร่มไง
ล่ม
เออนี่เข้ามาปุ๊บ
เออ
นี่นี่แบบ ไปที่ทำงานเนี่ยสัมภาษณ์ไอ้สืบสวนแล้วก็นี่ อันนี้เก้าอี้คนรอรอแบบให้คนเขานั่งรอแบบ เวลาจะมาแจ้งความไงให้เขานั่งรอก่อนตามคิว
โอ้โหลอกเลียนแบบกันชัดๆ
นี่เป็นไง เก้าอี้สองชั้น
ลอกเลียนแบบกันเหรอ
เตียงสองชั้นนี่
แล้วเสียงไอ้แม่มดมาจากไหน
นักโทษมันจะเป็นต้องนั่งตลอดไง อย่างเงี้ยโอ้โห เฟี้ยวแต่ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอกโล่งๆไว้
ทำไม
ว่างั้นแหละไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมเป็น
ไหนไหนดูของเองสิ
ลุงมีแค่เนี้ยเหรอ
เออ
โอ้โห นี่อย่างแรกของหนูเป็นแบบนี้นี่
อ่ะไหนเข้าไปข้างในดิ
เข้าไปข้างในกันอย่างแรก ก็จะเป็นห้องแบบคุยอะแบบสืบสวน
อ่านี่
เหมือนกัน และตรงนี้คือคุกเหรอมีซอมบี้อยู่ข้างในแต่ต่างออกจากอันนี้คือที่เยี่ยมแบบ เนี่ยที่เยี่ยม
อือฮึ
เหมือนแม่อยู่ข้างในแล้วลูกอยู่ข้างนอกอะ
อ่าฮะ
อย่างเงี้ย
อ่า
เป็นการคุยกันเยี่ยมเยี่ยม
อือฮึ
ส่วนที่เหลือตรงนี้ไม่รู้ทำอะไรดี
ก็เหมือนเดิมใช่ไหม
เออ
อ่าเนี่ยคุณดูเนี่ยไง
ใครพาหนูโหวตสามนะคะ หนูเป็นเลขสาม
นี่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  นี่อ่าถ้าคนดูชอบใครก็แบบว่าเนี่ยอ่ะกดเลือกอ่ะนี่จะเรียกอะไรเลขหนึ่ง
อ่ะ เลขหนึ่งหรือเลขสามของหนูเป็นเลขสามดีกว่า
อ่าไปถ้าเลขหนึ่งอ่ะถ้าเลือกของผมฝั่งขวากดเลขหนึ่งถ้าโหวตฝั่งน้องผมฝั่งซ้ายกดเลขสองฮะอ่า งั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน <coughs> ทุยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด sub นะกดไลค์ด้วยนะ ดูคลิปให้จบนะโอเคเอ้ยมาถึงนี่ก็ต้องจบแล้วแหละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ